ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาดูกันว่า Yamaha XMAX Tech MAX สองพันยี่สิบห้า คันนี้เป็นอย่างไรมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์พรีเมียมที่กำลังได้รับความสนใจในประเทศไทย หากคุณขับขี่ในกรุงเทพมหานครหรือออกไปเที่ยวตามชายฝั่งในวันหยุด มอเตอร์ไซค์คันนี้นำเสนอทั้งความหรูหรา พลังและเทคโนโลยีสองหมัดในหนึ่งเดียว เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับ รูปลักษณ์ของ XMAX Tech MAX สองพันยี่สิบห้า นั้นโดดเด่นมากขึ้น Yamaha ได้ปรับดีไซน์ให้ดูคล่องตัวและเป็นสปอร์ตมากขึ้น โดยเฉพาะส่วนหน้าที่ออกแบบให้มีความอากาศพลศาสตร์สูง ไฟหน้าเลดที่ดูแหลมคมและทันสมัยรวมถึงชุดสีพิเศษที่มีทั้งสี matte และล้อสีทองแดง ที่ทำให้มันดูมีระดับมากยิ่งขึ้นในทุกๆการขับขี่บนถนนไทย เมื่อมานั่งในตำแหน่งผู้ขับขี่คุณจะได้สัมผัสถึงความหรูหราทันสมัยทันที จอมาตรวัดของรุ่น สองพันยี่สิบห้า นี้มีหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสอง นิ้วพร้อมหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด สามจุดสอง นิ้วที่ให้ข้อมูลที่ครบถ้วนและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านแอป Yamaha MyRide ช่วยให้คุณสามารถรับสายโทรศัพท์ดูข้อความใช้แผนที่หรือควบคุมเพลงได้จากหน้าจอขณะขับขี่ ถือเป็นความสะดวกสบายที่มีความปลอดภัยสูงในระหว่างการขับขี่ในเมือง พื้นที่เก็บของก็ออกแบบมาอย่างลงตัว มีช่องใต้เบาะที่สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้ถึง สอง ใบ และยังมีช่องเก็บของที่ด้านหน้าเพิ่มเติม พร้อมช่อง ยู เอส บี สำหรับชาร์จโทรศัพท์อีกด้วยเบาะนั่งมีขนาดกว้างและนั่งสบาย มีความสูงที่พอเหมาะทำให้ผู้ขับขี่ที่สูงหรือเตี้ยสามารถนั่งขับขี่ได้สะดวก ในเรื่องของสมรรถนะ XMAX Tech MAX สองพันยี่สิบห้า ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ สองร้อยเก้าสิบสอง ลูกบาศก์เซนติเมตร แบบสูบเดียวระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้กำลังที่นุ่มนวลและตอบสนองดี เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองหรือขับขี่ทางไกลในวันหยุด ระบบ ซี วี ที ทำให้การขับขี่ราบรื่นไม่มีสะดุดและเทคโนโลยี Blue Core ของ Yamaha ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงโดยไม่สูญเสียสมรรถนะ คาดว่าจะให้ระยะทางประมาณ สามสิบถึงสามสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรในสภาพการจราจรจริงๆของประเทศไทย ซึ่งถือว่าเยี่ยมมากสำหรับสกูตเตอร์ในคลาสนี้ การควบคุมก็เป็นจุดเด่นของ XMAX ด้วยน้ำหนักเบาและการตั้งระบบกันสะเทือนที่ดี ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและทางหลวงมีความมั่นคงและสะดวกสบาย โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครที่เต็มไปด้วยหลุมบ่อล้อขนาด สิบห้า นิ้วด้านหน้าและ สิบสี่ นิ้วด้านหลังช่วยให้การขับขี่มั่นคง ระบบเบรกแบบดิสคู่พร้อม เอ บี เอส ช่วยให้การหยุดรถมั่นใจและปลอดภัย และยังมีระบบควบคุมการยึดเกาะซึ่งมีประโยชน์มากในช่วงฤดูฝน ในเรื่องของราคา Yamaha XMAX Tech MAX สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ สองแสนเก้าพัน บาท ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับรุ่นมาตรฐาน แต่เมื่อพิจารณาจากเทคโนโลยีและฟีเจอร์ที่ได้รับเพิ่มขึ้นแล้ว ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า สรุปคือ XMAX Tech MAX สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่สกูตเตอร์ธรรมดาแต่เป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีทั้งความทันสมัย ความสะดวกสบายและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเหมาะกับการขับขี่ทั้งในเมืองและท่องเที่ยวในวันหยุด ถ้าคุณกำลังมองหารถที่มีทั้งความหรูหราและประสิทธิภาพ นี่อาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคุณครับ ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้คุณคิดว่า XMAX คันนี้น่าสนใจแค่ไหน